ดีค่ะ เราอยู่ที่ไหนกันเอ่ย โอ้โห คอนโดน้าแอมนี่ดีจังเลย มันแบบว่าไม่น่ามีใครมาเล่นเยอะนะ เนี่ยมันดีมากเลยอ่ะ นี่มีรุชคอน่าหลอกเด็กไว้แล้ว แล้วคนนี้ล่ะ จมลงไปแล้วค่ะ จมลงไปแล้วค่ะลูก อุ๊ย สีธงชาติสวีเดนเลยนะเนี่ย ฟ้าเหลือง
ภาวินเป็นอะไรครับเท้าเป็นอะไร
ไปเหยียบอะไรหรือเปล่า มันมีอะไรสกปรกอยู่ในนี้เปล่า โอ้
มีอะไรไหมไหนนะแอมดูสิ
นี่ปีนขึ้นไปเล่นได้ไม่ต้องไปเสียเงินของไอ้นี่เลยอ่ะ
ได้ไหมบ้านบอล
เออ ที่ที่เสียเงินน่ะ เล่นแค่นี้ก็พอแล้ว โอ้โห พี่ภาวินแอมลงมาก่อน
พาภาวินภาวินไม่ยอมก้าวขึ้นตรงนู้น
เดินได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยอ่ะแม่ใส่อุ้ยใส่ไม่ได้ ถอดถอดเกิบก่อนถอดเกิบ อ่าเดี๋ยวพี่ เอ้ยเดี๋ยวมามา เดี๋ยวมามาเข้าไป
เด็กอยู่นู่นผู้ใหญ่อยู่นี่
อ่าเข้าไปเอาบ็อกกี้ไปด้วยเหรอลูก
ไม่ได้ก็แค่แทงแทง
โอ้โหอ่ะให้บ็อกกี้ก็ให้มามาช่วยเหรออ่ะให้วิ่งเข้าได้ไหม เข้าได้ไหม
เขาไม่กล้า
อ่ะค่อยอ่ะจับจับอ่ะปีนปีนอ่ะปีนอ่ะยกขาอ่าไป
พี่เอ๋ต้องเอามือให้เขาแข็งๆเฉยๆเลยเขาปีนเองได้แค่ให้เอามือเอามือให้เขาจับ
ไปแล้วไหนลงไปซิไหนลงลงลงอ่ะ ลงก่อนว้ายบ็อกกี้ไปแล้วน้องเอดาน้องเอดารอพี่โอ้โหสุดยอดเลย
ให้ทำไมผมพาวินชี้อย่างนั้นอะ
พาวินพาวินพาวินถอย
พี่เอ๋ระวังมันแรงอย่า
พาวินถอย
อย่าพุ่งโดนลูก เอด้าพี่เอ๋เอากล้องเอด้าหงายเอด้าหงายเงือบ
เอด้าไปแล้วโอ้รุนแรงน้องเอดาโอ้น้องเอดาทำไมนอนอย่างนั้นนะลูก
เมื่อตะกี้นอน
อ่าไปไปให้ให้น้าแอมให้น้าแอมช่วยไป
เมื่อกี้เอด้าจมกองบอล
โอ้โหยังสะอาดเอี่ยมอ่องอยู่เลยข้างใต้อ่ะ
อืม
อ่าได้แล้วได้แล้ว
อืมโอเค
เอด้าถ้าลูกทำจุกหลุดนี่มามาหาไม่เจอเลยนะอยู่นี่ลูกอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ค่ะเดี๋ยวมามาให้กินนมโอเคโอเคมามาให้น้องกินนมก่อนว่าพี่พาเป็นเล่นน้องเอด้าก็เล่นอะไรคะเออน้องเอด้ามีของเล่นแล้วโหโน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 ฉายไปดูเลยฉายฉายให้ดูเขาเรียกว่าห้องสันทนาการนะคะเหมาะสำหรับเด็กและผู้ใหญ่มีเกมมีอะไรให้เล่นปะมีนี้ปะแต่เนี้ยถูกใจลูกเรามากเลยวัยเนี้ยโอเคเลยถูกใจไม่ต้องยุ่งกับใครด้วย ไม่ต้องไปเล่นผสมกับใครด้วย เล่นกันเองนี่แหละ เดี๋ยวปีหน้า ปีหน้าเอด้าคงวิ่งวิ่งได้แล้วมั้งมาเล่นกับพี่ภาวินเนาะ เราเหมาเลยค่ะ พี่ภาวินเหมาเลยค่ะ
จะขึ้นเองไม่เป็นอ่ะ
มันไอตรงนั้นมันลื่นๆอ่ะ
หนูหนูหนูกำลังสอนอยู่ ตรงนี้มันมันกิ้งได้ไงพาวินมันเลยไม่ค่อยกล้า
มันกิ้งแล้วมันเออมันกิ้งแล้วมันเข้ายาก
กำลังสอนให้เขาจับเองอยู่
เอาวินลองสอนจับเองลูก
เมื่อกี้เขาจับเองแล้ว เดี๋ยวแอมสอนอีกรอบนึง อ่าพาวินกอดนะกอดกอดเอาพาวินโยนบ็อกกี้ไปก่อน
ลงไปคิดไปก่อนนะอ่ะกอด
อ่าพาวินกอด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 อันนี้ก่อน
มันกิ้งได้ไง
กอดลูกกอดกอด
กอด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 จับเสาหนึ่งอันจับเสา
อ่า
จับเสาหนึ่งมือจับมือนี้มือนี้จับมือนี้อ่าแล้วกอดกอดกอดอ่าแล้วค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป
อ่าแล้วค่อยกิ้งไป
ค่อยๆไปค่อยๆไป
เสียวไงมันเสียวนิดนึงอ่ะ มันเสียวนิดนึง
ใช่ค่อยๆไปนี่ไงค่อยๆไป
อ่าขา
แล้วตัว
ค่อยๆไป
ลงขาลง
ขามันไม่ถึงไง
เห็นปะ
อ่า
บรา
เออ
เอ้ยพี่ภาวินทำได้แล้ว
ไม่ได้
อ่ะกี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 อ่ะสนุก
สนุกไหมยัง เอาแล้วนี่อะไรเนี่ย
ก็เกมแบบฝรั่งฝรั่งโอ้โหหัวฟูเลยค่ะ หัวฟูเลยค่ะ ไฟฟ้าสถิตนะคะ หัวฟูเลยค่ะ น้องเอด้าขา
เหมือนเปตองเลยว่ะ
มันเกมไอ้นั่นไง ที่สวีเดนอ่ะมันชื่ออะไรที่มันเล่นบนไอซ์อ่ะ
อ๋อ
ที่มัน แต่มันเป็นจะแบบสนามใหญ่กว่านี้อันนี้มันเป็นสนามย่อมอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ
เอาแล้วมันต้องเปิดเครื่องอะไรวะเนี่ย
น่าจะมั้ง
มีเปิดด้วยเหรอ น้องเอด้าโอ้ย
แดงๆตรงนั้นนะ
เอ้ยน้องเอด้าชอบใจโอ้มาเที่ยวคอนโดนะแอมสนุกสนานมากเลยค่ะ วันนี้เราว่ายน้ำแล้วแล้วเราก็มามาเล่นห้องสันทนาการเหลือห้องฟิตเนสนะคะ ที่ป๊าป๊าบอกว่าจะมาใช้บริการแต่ยังไม่ได้ใช้นะคะ ยังไม่คุ้มนะคะ ขาดอีกหนึ่งอย่าง โอเคน้องเอด้า
มีที่เล่นด้วยเนี่ยมี
มีที่เล่นแบบฟุตบอลเหรอเขาเรียกอะไรฟุตบอลมืออะใช่ปะ
เขาเรียกโต๊ะโต๊ะบอลนั่นเอง
โต๊ะบอลมืออะใช้มือเล่นอะนี่ไงป๊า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 เล่นอยู่อันนั้นเออเออเออพี่พาวินไปเล่นเอลฟ่าลงไปเล่นเอลฟ่าอ่าน้องเอด้า
อ่า
bye bye ไปดีกว่า bye bye ค่ะ